กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของขนมหวานหรือของหวานนั่นเอง
ครับ ครับ
วันนี้เห็นเขาบอกจะมีการแบ่งเลยนะว่าจริงๆมันมีแบบว่าขนมแบบชาววัง กับหมวดของชาวบ้าน
แล้วชาวบ้าน
ทำไมถึงเป็นแบบนี้มาดูกัน นะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขนมไทยโบราณครับเป็นผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์ขนมไทยครับครูแพงวิรุณนวทิตพานิชครับ
แพงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวครูแพงถามเลย
ครับผม
ขนมไทยอ่ะ ประวัติความเป็นมายังไงครูแพง
เริ่มต้นเลยเนี่ยขนมไทยเนี่ยเริ่มต้นด้วยมาจากเราทำขนมขึ้นมาเพราะเรารับเอา วัฒนธรรมมาจากของทางพวกอินเดีย
อ๋อ
นะครับคราวนี้พอเรารับมาเราก็มีการที่เรามีทำขนมถวายพระ ครับ
อ๋อ
บางทีก็เป็นทางพราหมณ์บางทีเราก็ทำขนมถวายเทพ นะครับอย่างองค์พ่อพระพิฆเนศก็มีการทำขนมต้มขึ้นถวาย
ครับผม
ครับดังนั้นขนมไทยก็คือเริ่มต้นมาเลยเนี่ยที่เดินทางมาที่ประเทศไทยเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมแต่ขนมไทยของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่มีการประดิษฐ์ประดอย
โอ้นะฮะ
เราไปดูขนมชาววังไหม
อ่ะเริ่มที่ขนมชาววังว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง
ขนมชาววังเนี่ยจริงๆก็ถ้าเป็นภาพลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ
ฮะ
สิ่งที่แตกต่างชาววังกับชาวบ้านคือชาววังเนี่ยหลักๆจะใช้ แป้งที่ไม่ใช่แป้งข้าวเหนียว เราถึงมีเรียกว่าแป้งข้าวเจ้านะครับ
ครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นด้านหน้าตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนม บุหลันด้านเมฆ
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 ครับเนี่ยชื่อก็แบบฟังดูไม่ชาวบ้าน
ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นนะ
ครับไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าทำยาก ต้องเล่าย้อนความไปนะครับในสมัยของรัชกาลที่2ก็คือท่านฝัน นะครับเห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่โตมากเลยเนี่ยลอยเลื่อนเข้ามาใกล้ๆพอท่าน ทรงตื่นออกจากบรรทมท่านก็ มาประพันธ์เพลงเป็นบทเพลงชื่อว่าบุหลันลอยเลื่อน
บุหลันลอยเลื่อน
คือดวงจันทร์ลอยเลื่อนเข้ามาครับ
อ๋อเคยนะ คุ้นเคยได้ยินชื่อนี้
คราวนี้ คนที่ทำงานอยู่ในวัง ก็ได้ยินเพลงแบบนี้อยากตีความออกมาและทำออกมาเป็นขนม
โอ้ที่มาที่ไป
อ๋อนะ ขนมนี้มีที่มานี่เองนะครับผม
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับผม
ครับคราวนี้ตัวเนี้ยชุดนี้ที่เป็นทองเอก
อะไร ทองเอก
ดาราทองเสน่ห์
ดาราทอง
เสน่ห์
เสน่ห์
จันทร์
จันทร์
จันทร์ขนมตัวนี้ก็คือเราติดต่อค้าขายกับจีนนะฮะก็มีออกมา ก็ได้ทองเอกมาเรียบร้อยโอ้อร่อยอร่อยค้าขายกันดีมากจนมาถึงช่วงรัตนโกสินทร์
ครับ
ประมาณช่วงรัชกาลที่7ก็มีการประกวดทำขนมกันขึ้นขนมที่ได้รางวัลนะครับก็คือขนมตัวนี้ดาราทองแล้วก็ด้านบนตัวนี้ขนมเสน่ห์จันทร์และเน้นใช้ในงานแต่งงาน
นะฮะ
ประมาณนี้
ครูแพงทั้งนี้ครับผม
ครับกระเช้าสีดานะครับจริงๆกระเช้าสีดาเนี่ยเป็นชื่อไม้เถา เป็นชื่อไม้เถาแล้วก็ที่เราคุ้นเคยเลยคือนางสีดาเนี่ยถูกลักพาตัวไป ด้วย ท้าวทศกัณฐ์พอโดนลักพาตัวไปก็ทำกระเช้าร่วงตกลงมาในป่า
กระเช้าที่นางสีดาถือติดตัวเหรอฮะ
ถือติดตัวอยู่
มาทางนี้นะก็คือทองหยิบ
ครับ
ทองหยอด
ทองหยอดแล้วก็ฝอยทอง
ฝอยทองนะครับ
ฝอยทอง
ขนมตัวนี้ก็ที่มาเนี่ยมาจากในยุคของสมเด็จพระนารายณ์ นะครับท่านท้าวทองกีบม้าเนี่ยเป็นคนทำโดยการที่ทำออกมาลักษณะเป็นเหมือนแบบว่าเล็กๆน้อยๆแต่ดูแล้วมันได้ความหมาย
อืม
นะครับก็จะเป็นขนมที่ออกมาเป็นตัวนี้ ฝอยทองนะครับใช้แทนเหมือนผ้าไหมสมัยก่อนผ้าไหมหาราคาแพง
อ
แบบนี้
ื
เป็น
ม
นะครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยเป็นหยิบเงินหยิบทองได้ทองหยิบ
แพร
ก็
ชื่อมีความหมายด้วยอ่ะ
อ่า
ต่อไปเราจะไปกันที่ขนมชาวบ้าน
จากชาววังไปชาวบ้านกัน
ครับ มุ่งหน้าสู่ชาวบ้านครับ
ครับ
เนี่ยคุ้นตากันเลยที่เนี้ย
คุ้นเลยนะฮะ
กินกันประจำเลย
ครับ
เออ
อ่ะ
แต่คราวนี้ชาวบ้านมีเยอะเลยคราวนี้ผม
ส่วนหนึ่ง
โยงกลับมาแล้วกันเพราะแบบอุ๊ยวัตถุดิบอันนั้นข้าวเจ้า
เออ
ข้าวเจ้าเจ้าทานอันนี้หลักๆคือข้าวเหนียว
เนี่ย ที่บ้านเรียกข้าวต้มมัด
ตัวนี้จริงๆก็จะโยงเข้ากับประเพณีที่เป็น ตักบาตรเทโวสิ่งที่ชาวบ้านจะทำแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่ชาวบ้านไม่รู้เวลาด้วยปฏิทินก็ไม่มีโหนบอกก็ไม่มีทำเตรียมรอไว้ดีกว่า เก็บได้นาน
ก็ต้องมัดนะฮะ
ครับครับก็เป็นหนึ่งในประเพณีเป็นแบบนั้นนะครับในการ
อ๋อ
อืม
นะ
ตักบาตร
ก็เป็นขนมในประเพณีแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็ยังสามารถนำมาทานในครอบครัวได้ด้วย
ครับ
ครับ
ขนมไข่หงส์
ครับที่มาเริ่มต้นจากสมัยรัชกาลที่1พอมีมาคือท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่เป็นนักรบคราวนี้พอเป็นนักรบเนี่ยการที่รับประทานอะไรเนี่ยมันจะต้องเหมือนให้กำลังวังชาอะไรเงี้ย
อืม
ครับท่านโปรดที่จะเสวยไข่ตัวเงินตัวทอง เป็นเหมือนยาบำรุงกำลังอะไรประมาณแบบนี้
อืม
นะครับดังนั้นพอชาวบ้าน
อืม
อยาก รับประทานบ้าง
เออ
ก็ต้องไม่ได้ทานของจริง
ของจริงเออ
ครับก็ต้องท
อืม
ลอกเลียนแบบ
ำจำลองประมาณอย่างนั้นขึ้นมาให้ในวัตถุดิบที่สามารถทานได้โดยที่ไม่ผิด
อืม อาแล้วก็
นี่ บัวลอย
โอ้
ก็ตัวนี้ก็คือย้อนกลับมาคนไทยเราชอบทำบุญ
ครับ
นะครับจะทำบุญทีนึงถ้าต้องมานั่งทำประดิษฐ์ประดอยเนี่ยชาวบ้านทำไม่ทัน
อืมไม่ทัน
อืม
สิ่งที่ช่วยกันทำได้คือปั้นบัวลอยคือคนไทยเราจริงๆก็เนี่ยแหละเราอะแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าอ๋อการที่เราทำบัวลอยทำบุญ
ไม่ทัน อ๋อ อืม
ทำให้คุณตาคุณยายทำให้คนที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเม็ดบัวลอยมันลอยขึ้นมามันได้ความรู้สึกว่า
เหมือนขึ้นสวรรค์
ส่งเขาขึ้นสวรรค์ได้คนทำบุญเองก็เหมือนเป็นอย่างนั้น
อืมลอยได้ อืมชื่อสนับสนุนความเชื่อ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ข้าวเหนียวปิ้ง
โอ
ค้รับ
อันนี้ข้าวเหนียวต้มข้าวต้มมัดนี่แบบข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวต้มมัด ก็คือวิธีการทำก็คือการปิ้ง
ครับ คราวนี้ก็
อืม
ถ้าหากว่าเราบริโภคข้าวเหนียวอ่ะ
ครับ
ครับถ้าเราบริโภคข้าวเหนียวเฉยๆคือนึ่งข้าวเหนียวขึ้นมาแล้วรับประทานน่ะเวลาโดนลมอะไรเงี้ยมันแข็งใช่ไหมฮะ
อืม อืม อือฮึ
อ่า
เขาก็ใส่ในกระติบไว้กันลม
อ่า
อ๋อ
จริงๆกระติบมีไว้กันลม
เออ
อืม
คราวนี้แต่แหมทานเบื่อทานอย่างเดียวทานข้าวเหนียวออกมาข้าวเหนียวตัวนี้คือเอาไป มีการใส่กะทิใส่น้ำตาล
ครับ
เออ
หนึ่งคือถนอมอาหารแหละ
อืม
เออ
ถ้าอย่างนั้นก็ยังบูดเสียง่ายอยู่เอาไปปิ้งเลย
เออช่างคิดเลยนะ
อ๋อปิ้งเลยนะ
ครับสังเกตดูลักษณะขนมพวกนี้คือเหมือนพกพาไปไหนมาไหนได้
แวะกินกลางทางได้
อยู่เลยอยู่ท้องด้วย
ตกเย็นก็คืนพรุ่งนี้กินได้อีกนะ
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น้ำไม่ไหวหก
เออ น้ำ
เลยทำบุญเป็นอย่างนั้น
เลอะ นะครับผม
อ่ะ เนี่ยความจริงตัวนี้ความจริงน่าเป็นขนมชาววังนะ
อืม
ครับ
มันอร่อยมากเลยเนี่ย
ครับ
นะ
คือตัวนี้ก็ กึ่งๆแต่อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นข้าวเหนียว
อืม
อืมโอ
ครับดังนั้นชาวบ้านรับประทานได้เป็นวัตถุดิบของชาวบ้าน
้
ง่าย
อืม
ครับแต่ตัวนี้อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยครับชาววังก็ชอบ
ข้าวเหนียวมูนเนาะ
ชอบเลย
ต่างชาติก็ชอบ
อ๋อชอบเนาะ
เออ
นะครับคราวนี้ตัวนี้ฟังดูเหมือนแบบโอ้อยู่ในปัจจุบันอยู่มานานจริงๆตัวนี้เป็นวัฒนธรรมที่เรียกได้ว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอเชียไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นญี่ปุ่น เป็นฝรั่งเป็นยุโรปชอบหมดข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นอะไรที่ทุกคนนี่รู้สึกแบบโอ้
ครับ
Amazing มาก
เออ
อืม
ครับเพราะเป็นการจับคู่กันระหว่างผลไม้กับข้าวเหนียว
อืม
นะครับวิธีการทานแบบนี้เป็นวัฒนธรรมพื้นฐานวัฒนธรรมท้องถิ่นเลยคนโบราณอ่ะ
โอ้แล้วยิ่งช่วงหนึ่งซึ่งเหมือนกับน้องน้องมิลลิใช่ไหมที่ น้องไปทานบนเวทีคอนเสิร์ตอ่ะก็กลายเป็นทำให้คนทั่วโลกรู้จักแล้วก็อยากมาทาน
รู้จัก
นะวันนี้เราก็รับรู้เรื่องราวของขนมไทย
ครับ
นะฮะตั้งแต่เริ่มเดิมทีทั้งขนมชาววังชาวบ้านนะ
อืม
ใช่
ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครับครูแพงวิรุณนวทิตพานิชครับผู้ในการโครงการอนุรักษ์ขนมไทยครับขอบพระคุณคร
ขอบ คุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ครับ
ครับผมเจอคุณพระช่วยนะครับทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 10 โมงตรงนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ